ยังคงเป็นคู่ขวัญที่แฟนๆคิดถึงและยังคงพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องค่ะสำหรับหนุ่มสุดหล่อกองทัพพีคและนางเอกสาวมิ้นท์รัญชน์รวี
ล่าสุดค่ะหัวเรือใหญ่กัปตันเรือเดินเครื่องแรงไม่หยุด เมื่อคุณแม่น้องมิ้นขอตอกย้ำความหวานของคู่นี้ ลงคลิปเบื้องหลังการถ่ายภาพคู่ จากงานพีคมิ้นท์แฟนมีต สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมาค่ะ โดยบรรยากาศในคลิปก็ต้องบอกเลยว่า หวานเกินต้านชวนฮอปไม่หยุดจริงๆ ถ่ายรูปฟีลคู่รักหนักมาก จังหวะกอดกันก็คือละมุนไม่ไหวค่ะ และจังหวะที่กรี๊ดหนักมากก็คือจังหวะที่พีคหันมาดมผมมิ้นพอดีนี่แหละค่ะ เรียกได้ว่าตุยแล้วตุยอีกเลยทีเดียวกันยับว่ามันเกิดอะไรกับหัวใจคุณกองทัพ
พร้อมแซว
ด้านคอมเมนต์ใน TikTok ก็อาทิเช่น น่ารักมากๆค่ะ อยากเห็นพีคมิ้นมีงานคู่ละครคู่กันอีกหลายๆเรื่องเลยค่ะ ภาพนี้สวยน่ารักคู่ขวัญ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ส่งความหวานมาให้โอนี่ โอนี่กำลังขาดน้ำตาลค่ะ พีคบอกผมหอมนะ วงเล็บเส้นผมอ่ะ อุ๊ยเขิน
Topsy turvy, wake up early, could be anywhere. Madly, truly, could have fooled me. Ooh, Cupid, shoot me there. And when the world is burning all around me, I'm the one who's dancing in the flames. Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah. Just look at all the good things. Smiling till my face is aching, loving till my heart is breaking. Look at all the good things we have. Happy, happy, see if you can catch me. I'm spinning through the air. Laughing wild, just like a child, and knowing we don't care. And when the storm is raging all around me, I'm the Who's dancing in the rain? Shadows on the sand and ice cream melting in my hand. Look at all the good things, yeah.
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์
Just look at all the good things.
กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ดี เอ็น ทู Party ด้วยนะคะ
Smiling till my face is aching.
ขอบคุณค่ะ